โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักด้วยละกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในวันฝนตกนะครับนี่เลย วันนี้จะพาไปขุดดินนะครับผมก็ฝนตันตกซะก่อนนะ นะฮะ ว่าจะพามาเล่นรถใหม่นะครับผมนี่เลยนะ ก็เป็นหกล้อดำนะฮะฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะครับ อ่าวันนี้มาในเวอร์ชั่นสีแดงนะครับ นี่เลยก็จะมีลวดลายประมาณนี้เลยนะ นะครับผมนี่ฮะ ลายสวยๆเลยนะฮะ อ่านี่ครับผม ก็เป็นรถใหม่ครับเพิ่งทำเสร็จใหม่นะ คันนี้ อ่ามีระบบไฟครบหมดเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่าไฟวิ่งเป็นไง โอ้โหสุดจัดนะครับ นี่ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเราก็สเต็ปเบาๆนะเออไฟเลี้ยวอ่าไม่ได้ทำไฟเลี้ยวซิ่งมานะครับ อ่าประมาณนี้นะครับผม ว่าจะย้ายแมคโครไปขุดดินนะครับผมนี่เลยก็อ่ามากับ พี ซี ร้อยนะครับ นี่เลยโคมัสุนะฮะ ย้ายใส่หาสาลี่ไปแล้วก็เอารถไถย้ายไปนะครับ อ่าพอดีต้องย้ายเข้าไปในสวนนะฮะก็ฝนตกซะก่อนนะฮะก็น่าจะย้ายไปทั้งฝนตกนี่แหละนะ นะครับเดี๋ยวเอาดินไปถมที่ที่เดิมนะครับผมต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะแต่ว่าเราย้ายที่ขุดดินใหม่แค่นั้นเองนะ อ่าโอเค วันนี้มากับอ่ารถไถฟอร์ดท่อลั่นนะครับผมเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้มาสีม่วงนะวันนี้นะครับ นี่เพิ่งเอามาเล่น เดี๋ยวผมจะย้ายแมคโครไปก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเอารถดำนะครับ อ่าไปเลยครับผม โอ้ฝนตกฝนตกเดี๋ยวขับภายในดีกว่าครับ นี่ขับภายในดีกว่านะ เอ้รถรถไถเรามีที่ปัดน้ำฝนด้วยเป็นไง เออโคตรสมจริงอ่ะ นะฮะ โอ้ยฝนตกครับฝนตกเบาๆนะวันนี้ ฝนตกเบาๆครับไม่มีฟ้าร้องเลย นี่เดี๋ยวพาลุยครับผม วันนี้ลุยโคลนโอ้โหจม โอ้โหจมเลยครับผม ชิบหายแล้ว เป็นไงล่ะทีนี้อือหือ โอ้ติดเลยนะเนี่ยนะครับ โอ้เพิ่งลงมานี่ติดเลย โอ้ทำไงล่ะทีนี้ เอาแล้วครับผมเอาแล้ว ต้องสละรถแล้วครับจังหวะนี้นะ โอ้คันนี้น่าจะย้ายไปไม่ได้อะนะครับ โอ้เดี๋ยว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 ผมไปเอา อ่าคันสีฟ้ามาลากเอาดีกว่านะฮะ อ่ะ เดี๋ยวคันนี้ไปลองลากดูนะครับน่าจะลากได้อยู่คันนี้คันใหญ่ นะฮะ อันนี้หน้างานเรานะนะครับเดี๋ยวเอามาเทอ่าเอาดินมาเทตรงนี้ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ เป็นไงฝนตกทีนึงนี่ได้เรื่องเลย นะครับ ฝนตกทีนึงได้เรื่องเลยอ่ะ เอ้ยคันนี้ที่ปัดน้ำฝนใช้ไม่ได้เว้ย นะฮะ นะเดี๋ยวลองเอาคันนี้ไปลากดูนะครับ มันโหลมนะมันโหลม อ่านี่เลย คันนี้ล้อโตครับผมล้อโตแล้วก็เป็นรุ่นใหญ่ด้วยนะแปดแปดสามศูนย์ อ่ะเดี๋ยวลองมาลากดูนะครับว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้หางสาลีเราน่าจะติดไปแล้วอ่ะแมคโครก็น่าจะหนักเอาเรื่องอยู่นะครับ โอ้ขนาดรุ่นใหญ่เราก็แบบยังถอยลำบากอ่ะนะฮะ อือหือตรงนี้ โอ้โหโคตรเอาอ่ะนะครับ โอ้ อันนี้อันนี้ขนาดรุ่นใหญ่นะ ชิบหายแล้วไงลากไม่ไปแล้วครับผม ถอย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 เอ้ย เอา เอา เอาไง เอาไงครับผม ไหวเปล่า วันนี้จะไหวเปล่า เอ้ย <laughs> ลากไม่ไปเลยครับผมอือหือ เอ้ยมันติดนะเนี่ยมันมันย้ายไม่ไปเลยอ่ะ โอ้วันนี้ว่าจะกินหมูสักหน่อยครับผม โดนหมูกินนะ วันนี้ โอ้โหจบแล้ว นะครับจบแล้วรถไถสองคันติดทั้งคู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอารถไถออกก่อน หืม โอ้โหติดครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องเอาพวก เอ่อรถพวกอ่าตัวนี้มานะอันนี้น่าจะลากได้อยู่ อันนี้เป็น ตัวแรงของเราเลยนะอันนี้ไม่ได้ขับนานแล้ว อันนี้เป็นรถไถล้อตีนตะขาบนะครับ อันนี้เอาไว้ในอ่าเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉิน อ่า โอเคเดี๋ยวเอาคันนี้ไปลากดูครับว่าจะลากได้ไหมนะ คันนี้ทำมาสำหรับไว้ลากเลยนะคันนี้ นะครับ อ่ามาแล้วครับผมถ้าคันนี้ติดอีกก็จบนะฮะจบเทเลย นะครับไม่ได้ไปไหนมาไหนนะ อ่า แมคโครเราเปื้อนดินแล้วอ่ะ ยังไม่ได้ใช้งานเลยเปื้อนดินแล้ว เฮ้ยคันนี้คันนี้วิ่งสบายเลยครับผม เอ้ย มาครับนี่เป็นไงโอ้โห เอ้ยลากได้เฉยครับผม อ่าเป็นไง โอ้โห ต้องให้ถึงมือพี่ใหญ่นะ นี่ครับโอ้ลากสบายเลยอ่ะ วิ่งฉลุยเลยครับอืม เดี๋ยวรอดูรถดำเรานะว่าจะมาได้เปล่านะฮะ ทางเข้าตรงนี้จะแคบนิดนึงนะฮะ นี่มันต้องเจอพี่ใหญ่เราแบบนี้ โอ้มีดิฟนิดหน่อยนะแต่ว่าก็ไปได้อยู่ โอ้ไม่ได้ขับนานครับผมควันขาวออกแล้วอ่ะออกท่อแล้วอ่ะควันขาว <laughs> ควันขาวควันขาวนะฮะ อ่าเดี๋ยวจอดอ่าตรงไหนดีเข้าไปด้านในน่าจะไม่ได้แคบเกินนะฮะ อืมแล้วก็เอาบันไดลงนะเดี๋ยวเอาแมคโครลงเลยครับ อ่า โอเค พร้อมพร้อมพร้อม เดี๋ยวย้ายแมคโครลงก่อน อ่านี่แหละ แมคโครคันเล็กๆก็หนักเอาเรื่องอยู่ อืมแมคโครครับผม เอาแมคโครแมคโคร <laughs> อย่าบอกนะว่าแมคโครติดอีกนี่ โอ้ไม่ผ่านได้นี่ เอาติดเฉยว่ะ แมคโครติดเฉยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เออมันวิ่งไม่ไปเลยนะนี่ ไม่ไปเลยครับผม โอ้ต้องอ่าใช้บุ้งกีตวัดไปแบบนี้ โอ้วันนี้ งานหยาบครับผมบอกเลย นะ อืม งานหยาบครับผมงานหยาบนะ แล้วคือแบบมันมันติดอะไรเนี่ย ฝนตกแล้วมันติดลมเหรอ โอ้แล้วแมคโครเราก็เนาะ เออ กว่าจะถึงหน้างานกว่าจะได้ขุดดินกว่าจะได้ตักดินนะครับ อืมวันนี้อุปสรรคมากมาย สุดยอดเลยครับ เอ้ยอีกนิดเดียวใกล้ถึงตรงนี้ละ โอ้ ไปแล้ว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  โอ้โหมันติดอ่ะ มันติดมันติดครับผม อืมติดเฉย แมคโครเราก่อนเนาะ อีกนิดเดียวครับผมจะถึงกองดินแล้วอันนี้ ก็โอ้โอ้ วิ่งไปไหนของมันวะน่ะ เออนิดเดียวนิดเดียว เออนิดเดียวครับผม ติดครับผมแมคโครไม่มีแรงนะสงสัยเก่าแล้ว อ่าโอเค อ๋อนี่ไง เดี๋ยวเรามาตั้งมุมกล้องภายใน สักเจ็ดสิบอ่ะ โอเคประมาณนี้ครับผม อ่า โอเค ตั้งยังไงดีอ่ะ เดี๋ยวขับภายในแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปเอารถดัมมาก่อน นะครับผม มาครับผมรถดัมเราออกงานวันแรกครับโอ้โหลุยฝนเลยอ่ะนะ นี่ ออกงานวันแรกก็ลุยเลยครับผม มาแล้วมาแล้วรถไถจอดทิ้งอยู่เลย อืมรถหกล้อวิ่งได้อยู่นะครับ รถเปล่านะรถเปล่าเดี๋ยวรอดูตอนรถหนัก อ่ารอดูตอนรถหนักนะครับ อันนี้ วิ่งยังจะไม่ค่อยออกเลย ฝนตกหนักมากครับช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันเลยนะ นะครับ อืมดูดีครับผมดูดีโอ้โห อันนี้เดี๋ยวเราต้องถอยเข้าไปครับ อ่า ถอยถอยถอย อ่ะโอเค เอาประมาณนี้ครับผมมาเดี๋ยวเราไปขับแมคโครกันดีกว่าครับผม อ่าขับแมคโครกันดีกว่านะ โครเราก็แบบขยับเขยื้อนไม่ไปไหนมาไหนเลย มา อันนี้แมคโครไม่มี option นะนี่อันนี้เป็นแบบ เอ่อบุ้งกี่ไม่ทะลุนะครับ อ่านี่ครับผมแต่ว่าก็พอขับได้ครับสนุกอยู่นะ นี่ครับผม นี่เอออ๋อมันเทไม่ถึงนี่หว่า ผมลืมไปว่าขับแมคโครเล็ก แขนสั้นนะฮะ เอารถหกล้อเราก็ติดแล้วนี่ เออ ได้แบบนี้ครับ ติดแล้วติดแล้วแมคโคร โอ้วันนี้มันวันอะไรเนี่ยรถติดนะ นะเดี๋ยวลองใหม่ครับผม ไปตักดินก่อนนะฮะ เออ นี่ มันเทไม่ค่อยอยากจะลงนะ ผมว่านะ ไปครับ มุงกี่เล็กครับ น่าจะหลายคิวอยู่ นะฮะ เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวขุดดินตรงนี้ออกด้วยนะครับ อือหือ ดินตรงนี้ ดินตรงนี้ เออ โอ้ย ขุดโดนรถดำแล้ว อ่า นี่ครับ อันนี้มันต้องแบบรู้จังหวะมันนะ แมคโครคันนี้ เออ มันเท มันเทไม่ค่อยลงดินมันเปียกหรือเปล่า มันติดบุ้งกีนี่ นี่ขุดกองดินออก อ่า เหมือนจะใกล้จะเต็มแล้ว อ๋อ เหมือนจะเต็มแล้วนะทุกคน มา เดี๋ยวเอาดินไปเทก่อนนะครับ โอ้ เพิ่งได้เที่ยวเดียวเองนะฮะ แหม รถติด อืม มาครับ เอาแล้ว ติดเลยครับผม <laughs> ถอยถอย ถอยโยกก่อน ถอยโยกก่อน เอ้ย นี่เลย ล้อใหม่นะ สีแดงนะวันนี้นะครับ สีแดง หล่อเหลาเอาการเลย ลมนิดหน่อยครับ มา เดี๋ยวเที่ยวแรก จะได้กี่เที่ยวไม่รู้นะ ฝนตกหนักนะฮะ ตกหนักจัด โอ้หกล้อวิ่งไม่ออกเลย รถไถนี่แล้วใหญ่เลยครับรถไถนี่ อ่าถึงทางหินแล้ว อันนี้ทางหินวิ่งง่ายครับ ไปเอาดินไปเทครับผม อ่ามาแล้ว ผมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ร้อยเกมนะ โอ้ ฝนตกครับวิ่งลำบากมากเลยวันนี้น่าจะได้แค่ เที่ยวเดียว นะครับผมสำหรับงานหกล้อเรานะ อ่ะก็เดี๋ยวถ้าใครชอบครับฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับผมกับบรรยากาศฝนตกแบบนี้นะรถติดหล่มนะ อือหือนะครับเดี๋ยวเราพาทีมงานมาแล้วกันนะครับผมก็คลิปหน้าแหละนะฮะส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ